ตอนที่ 2963 การทำลายวังศักดิ์สิทธิ์ฮันเซนโบกมีดของเขามีดนั้นมีพลังวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ทันใดนั้นมันก็ตัดอำนาจสี่ประชาชนออก มีดหนึ่งเล่มหมายถึงผู้บาดเจ็บสี่คน เลือดอยู่บนท้องฟ้านางมารและคนอื่นๆตกอยู่นอกวังศักดิ์สิทธิ์เลือดพุ่งออกจากอกของพวกเขา พวกเขากลายเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่เต้นรำ พวกเขาดิ้นรนเล็กน้อย แต่ก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้ กรรมของลิตเติ้ลฟลาวเวอร์ควรจะประกอบขึ้นเอง ฮานเซินกล่าว วันนี้ข้าจะไม่ฆ่าเจ้าแต่ข้าจะต้องทำลายวังศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จากนั้นเขาก็ฟันไปทางรูปปั้นคินเซียโวยนางปีศาจตะโกนจากจุดที่เธอถูกโยนลงพื้น เธอไม่สามารถหยุดฮานเซินจากการโจมตีรูปปั้นผู้นำศักดิ์สิทธิ์ได้ อีแร้งเฒ่าผีแดงและสัตว์อสูรไร้ดวงตาต่างสิ้นหวังเมื่อมองดู ไม่ว่าพวกเขาจะมองไปทางไหนพวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าวันหนึ่ง วังศักดิ์สิทธิ์จะถูกทำลายโดยผู้นำศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างไว้ ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเทพสปิริตไม่สามารถทำลายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่มันกำลังจะถูกทำลายด้วยอาวุธที่ผู้นำศักดิ์สิทธิ์สร้างขึ้น คัชชา มีดของฮันเซนชี้ขาดเมื่อมันฟันลงไปแสงมีดสีขาวตัดรูปปั้นคินซิ่วไปครึ่งทางตรงกลางต่างฝ่ายต่างตกไปคนละทิศคนละทาง โคมไฟแข่งรูปปั้นคินซิ่วยังคงลอยอยู่ในอากาศไม่ได้ตกอยู่กับพระรูปบูม บูม บูม ในขณะที่รูปปั้นคินซิ่วพังทลายแต่รูปปั้นอื่นๆรอบตัวก็แตกสลายวังศักดิ์สิทธิ์ก็สั่นสะเทือนและพังทลายลงเช่นกัน มันเหมือนจุดจบของโลก ไม่ นางปีศาจดูสิ้นหวังมาก เธอไม่อยากเชื่อเลยว่าวังศักดิ์สิทธิ์กำลังถูกยุบแบบนี้ ความหวังที่พวกเขาสามารถสร้างซาเคร็ดขึ้นมาใหม่ได้พังทลายลงบนก้อนหิน ดวงตาของแร้งเฒ่าและดวงตาของคนอื่นๆหลั่งน้ำตาเป็นเลือด นั่นเป็นความหวังเดียวของพวกเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตอนนี้ความหวังนั้นได้ถูกทำลายลงในชั่วพริบตาเดียว มันทำให้หัวใจของพวกเขารู้สึกเหมือนเป็นเถ้าถ่าน ที่นั่งแรกของสกายปาลาเซสเฝ้าดูสิ่งนี้จากระยะไกล เขารู้สึกโล่งใจอย่างเหลือล้นและกล่าวว่า นี่คือผงธุลีแห่งประวัติศาสตร์ มันควรจะถูกฝังไปตลอดกาลจะมารบกวนโลกที่วุ่นวายอยู่แล้วทำไม นายท่านทำไมทำแบบนี้ ราชา9,000ดูตกตะลึงเมื่อเขาจ้องไปที่ฮานเซิน เขาไม่อยากเชื่อเลยว่าผู้นำศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้เขาคุ้มกันฮานเซินเพียงเพื่อที่เขาจะได้ทำลายพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกขัดแย้งกับหลายสิ่งหลายอย่าง เขายืนนิ่งอยู่กับที่และไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป ขณะที่ทุกคนกำลังครุ่นคิดพวกเขาเห็นพระราชวังศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกทำลายปล่อยแสงที่ลอดผ่านเข้ามาหากัน มีแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ ศิลาที่ตกลงมาจากวังศักดิ์สิทธิ์ก็ลุกขึ้น ด้านล่างมีวัตถุคริสตัลที่ใหญ่โตราวกับแผ่นดิสปรากฏขึ้น โคมการแข่งขันศักดิ์สิทธิ์ห้าดวงกำลังมุ่งหน้าไปยังมุมทั้งห้าของแผ่นคริสตัล แต่ละคนมีที่สำหรับเก็บโคม ตะเกียงทั้งห้าเริ่มเปล่งแสงที่สว่างขึ้นเรื่อยๆ สว่างกว่าตอนที่อยู่บนรูปปั้นหิน เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นหญิงปีศาจซึ่งเคยดูสิ้นหวังก็ตกตะลึงในทันใด พวกเขาทั้งหมดถูกแช่แข็งและจ้องมองไปที่กงล้อคริสตัล พวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฮานเซินขมวดคิ้วและมองไปที่แผ่นคริสตัล เขารู้สึกว่ามีบางอย่างออกมาจากหน้าอกของเขา มันเข้าไปในศูนย์แผ่นดิสคริสตัล มันคือรูปปั้นวานเนอร์ รูปปั้นหยกวานเนอร์ตกลงบนแผ่นคริสตัล พอดีกับช่องของแผ่นคริสตัลที่อยู่ตรงกลาง รูปปั้นหยกขนาดเท่ามือก็ใหญ่ขึ้น จู่ๆมันก็กลับเป็นขนาดที่ฮานเซินเห็นในสวนศักดิ์สิทธิ์แผ่นคริสตัลมีสัญลักษณ์และลวดลายแปลกๆมากมายเนื่องจากรูปปั้นแปลกๆดูเหมือนกล่องฟิวส์ที่มีเส้นแสงตัดกันบนวงล้อคริสตัล เมื่อแสงทุกดวงมาบรรจบกันมีสัญลักษณ์ประหลาดเกิดขึ้นเมื่อไฟสว่างขึ้นรูปปั้นหยกก็แสดงท่าทางราวกับมีชีวิต ดวงตาเริ่มดูมีชีวิตชีวา สายตาจ้องไปที่ฮันเซิน ฉันรู้ว่าคุณเป็นคนที่ฉันต้องการ ฉันไม่ใช่ผู้ช่วยให้รอด ฮันเซินพูดขณะที่เขาจ้องไปที่ฉินซิ่ว ฉันไม่ต้องการผู้กอบกู้ เสียงของคินเซี่ยกล่าวมันมาจากรูปปั้นหยก ฉันจะไม่กอบกู้โลกและฉันไม่ได้มองหาใครมาเดินตามทางของฉัน ทั้งหมดที่ฉันต้องการคือผู้เบิกทาง ฉันต้องการคนที่สามารถแหกกฎของที่นี่และเดี๋ยวนี้ หัวหน้า 9,000 กษัตริย์ตะโกนและโคลงเพลง ปีศาจสาวผีแดง อีแร้งเฒ่าและอสูรไร้ดวงตาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะโค้งคำนับต่อหน้าฉินซิ่ว พวกเขาดูมีความสุขและตื่นเต้น พวกเขาอยู่ในสภาพไม่เชื่อ ฉันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนอกจากวอนเนอร์แล้ว ฉันจะไม่ทำอะไรให้คุณอีก ฮันเซนขมวดคิ้ว ฉันไม่ต้องการให้คุณทำอะไรเพื่อฉัน คุณเพียงแค่ต้องทำตามหัวใจของคุณ คุณและฉันเหมือนกัน แม้จะไม่มีฉันเธอก็จะไปในเส้นทางที่คุณแสวงหา ฉันเป็นเพียงคนเดียวที่มองเห็นจุดจบได้เร็วกว่า คุณสามารถ หลังจากที่คินซิ่วพูดแสงบนรูปปั้นหยกก็สว่างขึ้นวงล้อคริสตัลทั้งหมดเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ราวกับยืนอยู่บนดวงจันทร์ที่สว่างไสว ก่อนที่ฮันเซนจะพูดอะไรฉินซิ่วมองไปที่สาวปีศาจและคนอื่นๆแล้วยิ้ม ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ คุณทำได้ดีแล้วจากนี้ไปพวกคุณมีอิสระที่จะทำในสิ่งที่คุณต้องการทำ คุณไม่จำเป็นต้องปกป้องสถานที่แห่งนี้ อาจารย์นี่มันเรื่องอะไรกัน ฉันคิดว่าคุณบอกว่ามีเพียงร่างกายศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่สามารถเป็นปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์คนใหม่ได้ ทำไมเขาถึงไม่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ละ หัวใจของสาวอสูรกำลังสับสน คุณสามารถเป็นเจ้าแห่งศักดิ์สิทธิ์คนใหม่ได้ถ้าคุณมีร่างกายศักดิ์สิทธิ์ คุณสามารถกลายเป็นผู้นำศักดิ์สิทธิ์คนต่อไปได้ด้วยวิธีนี้ คุณสามารถสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นได้ แต่นั่นเป็นความต้องการที่ต่ำที่สุด มันเป็นตัวเลือกที่คุณต้องทำเพื่อรักษาความหวังสุดท้ายสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ คือสิ่งที่มากกว่านั้น สิ่งที่ฉันต้องการคือคนที่เดินได้ไกลกว่าที่ฉันจะทำได้ ฉันต้องการคนที่สามารถทำได้มากกว่านั้น ฉินซิ่วยืนอยู่บนกงล้อคริสตัลและมองขึ้นไปบนท้องฟ้าขณะที่เขาพูด ดวงตาของเขาเริ่มไม่โฟกัสขณะที่แขนของเขาค่อยๆยกขึ้นอย่างช้าๆราวกับว่าเขาพยายามจะยึดท้องฟ้าไว้ทั้งหมด ให้ฉันแนะนำคุณให้รู้จักกับโลกที่น่าสนใจนี้ ฉินซิ่วยิ้มฮันเซ่นอยากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่จู่ๆวงล้อก็สว่างเกินไปแผ่นคริสตัลหมุนอย่างบ้าคลั่งเมื่อคินซิ่วยกมือขึ้น แสงของแผ่นคริสตัลก็เหมือนกับการระเบิดของภูเขาไฟ กลายเป็นลำแสงที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า บูม ทั้งจักรวาลเริ่มสั่นสะเทือนดวงดาวและระบบจำนวนมากสั่นสะท้าน เผ่าพันธุ์นับไม่ถ้วนต่างตกตะลึงเมื่อมองขึ้นไปบนฟ้า พวกเขามองไปที่เสาแห่งแสงราวกับว่ามันเป็นสมอของจักรวาล ที่ด้านบนของเสาไฟ ดูเหมือนน้ำแข็งสีดำกำลังละลายเบื้องหลังคือโลกที่ถูกเปิดเผย มีวัดลึกลับหลายแห่งและพระราชวังเก่าแก่บางแห่ง พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนภาพลวงตาเมื่อปรากฏอยู่ในอากาศ เมื่อความมืดหลอมละลายในเสาแห่งแสง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ชัดเจนขึ้นและเป็นจริงมากขึ้น นี่คือห้องโถงจีโน่ ฮันเซนหรี่ตาลงเขามองดูอาคารเก่าแก่ลึกลับในอวกาศ